ก่อนจะก้าวเข้าสู่โลกแห่งเรื่องเล่า ขอให้ทุกท่านทราบไว้ก่อนว่า นิยายที่ได้ฟังต่อไปนี้ เป็นงานแปลเพื่อความบันเทิง ตัวละคร สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆ ล้วนเกิดจากจินตนาการ ไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลหรือเหตุการณ์จริงแต่อย่างใด ทั้งนี้ บางตอนอาจมีเนื้อหาที่เข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นฉากแฟนตาซี การต่อสู้ หรือความสัมพันธ์เชิงโรแมนติก ผู้ฟังทุกท่านจึงควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง หากคุณพร้อมแล้ว โปรดเปิดใจและปล่อยให้เสียงเล่า พาคุณเดินทางข้ามภพไปด้วยกัน
องค์หญิงน้อยของฮ่องเต้ทรราช
บทที่ สี่สิบเก้า อย่าหาว่าพี่รองใจร้ายนะ หลังจากบ่นว่าร้อนแล้ว คนตัวเล็กก็เปลี่ยนท่านั่งเป็นขัดสมาธิ ดวงตากลมโตคู่สวยจ้องมองขนมบนโต๊ะ พี่ใหญ่ พี่รอง เสี่ยวเป่าอยากกินนั้นๆ เจ้าก้อนแป้งขี้เมาชี้นิ้วสั่งชายหนุ่มรูปงามทั้งสอง หนานกงฉีโม่ว่า เจ้านี่มันจริงๆเลย ไม่เคยมีผู้ใดกล้าใช้ข้าเช่นนี้นะ ถึงจะบ่นแต่ก็ยังป้อนขนมให้คนตัวเล็กอยู่ดี พอเห็นแก้มขาวอมชมพูป่อง เขาก็นั่งเท้าคางมองนางอย่างเอือมอารา พลางยื่นมือไปจิ้มเล่นเป็นระยะระยะ เฝ้ามองเนื้อนุ่มนิ่มยุบขึ้นยุบลง อารมณ์พลันเริ่มดีขึ้นไม่น้อย เสี่ยวเป่าที่กำลังกินอยู่ถูกขัดจังหวะบ่อยๆ ก็รู้สึกไม่พอใจ ส่งเสียงหึดหัดพร้อมเบี่ยงหน้าหนี แล้วนางก็หมดความอดทน อ้าปากงับนิ้วพี่รองไม่ยอมปล่อย หนานกงฉีโม่พยายามขยับนิ้วให้หลุดจากปากนาง ทว่านางก็กลับส่ายหัวไปมาไม่หยุด ชายหนุ่มยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ ปล่อยได้แล้ว เสี่ยวเป่าร้อมเสียงอู้อี้บอกว่าไม่ปล่อย หากไม่ยอมปล่อยอย่าหาว่าพี่รองใจร้ายนะ เสี่ยวเป่าเบิกตากว้างมองเขาราวกับจะบอกว่า ตอนนี้ท่านก็ไม่ได้ใจดีนักหรอก ทันใดนั้นเจ้าก้อนแป้งก็ถูกกัดที่แก้มอย่างกับเป็นซาลาเปา เสี่ยวเป่า ตุ๊ก หนานกงฉีสิว อืม ทำบ้าอันใดของเจ้า คนบนรถเข็นทำหน้าไม่พอใจ พยายามดึงคนตัวเล็กมาอยู่ข้างๆ แต่เสี่ยวเป่ายังคงกัดนิ้วของหนานกงฉีโม่ไม่ปล่อย หนานกงฉีโม่เชิดหน้า พี่ใหญ่ ท่านไม่เห็นหรือว่าเจ้าตัวเล็กนี่กัดข้าก่อน ข้าก็ต้องกัดคืนสิ ในระหว่างที่อธิบาย เขาก็พยายามเอานิ้วออกจากปากของเด็กน้อย ถึงนางจะเมาและทำตัวโง่งมอยู่เล็กน้อยก็ตาม ทว่าเสี่ยวเป่าก็แค่ดูดนิ้วไม่ได้กัดแรงเสียหน่อย บรรดาองค์ชายที่เหลือเห็นว่าการเล่นกับน้องสาวดูน่าสนุกดี เพียงพริบตาเดียวนางก็ถูกห้อมล้อมด้วยพี่ชายทั้งหลาย น้องหญิง เจ้ายังจำข้าได้อยู่หรือไม่ องค์ชายห้าฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาว ยกมือขึ้นโบกไปมาตรงหน้านาง เสี่ยวเป่าหันมองพี่ห้า ในที่สุดก็ปล่อยนิ้วของพี่รอง น้ำลายไหลย้อยลงมาที่มุมปาก หนานกงฉีโม่เห็นนิ้วที่เต็มไปด้วยน้ำลาย ก็อ้าปากค้างทำท่าขยะแขยง ทางด้านหนานกงฉีรุ่ยเองก็รีบใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปากให้น้องสาว เด็กดื่มเหล้าไม่ได้ คราวหน้าน้องหญิงห้ามดื่มเด็ดขาด แค่สุราหวานก็ไม่ได้ ช่างเป็นเด็กที่จู้จี้จุกจิกเสียจริง หนานกงฉีจุนที่อยู่ข้างๆ เริ่มรู้สึกปวดหัวทันทีได้ยินน้ำเสียงที่แสนคุ้นเคย เพราะเขามักจะถูกพี่เจ็ดบ่นเช่นนี้อยู่บ่อยๆ ทั้งที่อายุห่างกันไม่ถึงสองปีแท้ๆ แต่พี่เจ็ดผู้นี้กลับชอบกังวลเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่เสมอ พี่ๆเข้ากับเสี่ยวเป่าได้ดี ส่วนองค์ชายสามเองก็ยกจอกสุราดื่มช้าๆ แววตาที่เคยหม่นหมองบัดนี้เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น สมควรแก่เวลางานเลี้ยงก็จบลง เสี่ยวเป่าถูกแบกขึ้นหลังของพี่รอง ใบหน้าน้อยๆแดงระเรื่อ ทั้งยังเอาแต่บ่นพึมพำร้องเรียกหาท่านพ่อ หนานกงฉีโม่อาสาเดินไปส่งคนบนหลังที่ตำหนักฉินเจิ้ง โดยมีคนข้างๆเป็นหนานกงฉีสิวที่นั่งรถเข็นตามมาด้วย สองพี่น้องเดินไปบนถนนเส้นที่มุ่งไปปลายทางเดียวกัน แต่ระหว่างทั้งคู่นั้นช่างเงียบเชียบจนบรรยากาศดูวังเวง เจ้าทำร้ายท่านหญิงสกุลหลี่ เป็นหนานกงฉีสิวที่ทำลายความเงียบ หนานกงฉีโม่แค้นหัวเราะ แล้วยังไง พี่ใหญ่จะรับผิดแทนข้าอีกอย่างนั้นหรือ หนานกงฉีสิวแสดงความขับขันออกมาทางแววตา ตอนนี้ตัวเขาอ่อนโยนราวกับหยกอุ่นชิ้นหนึ่ง ข้าแค่เป็นห่วงเจ้า ทว่ารอยยิ้มบางเบาบนใบหน้าของหนานกงฉีโม่พลันมาลายหายไปในพริบตา พี่ใหญ่ หากเจ้าจะห่วงข้า มิสู้ท่านห่วงตัวเองไม่ดีกว่าหรือ ท่านคิดว่าคนในราชวงศ์นี้มีความรักใคร่ฉันพี่น้องสักเพียงใด สุดท้ายแล้ว คนเหล่านั้นล้วนต้องหวังครอบครองตำแหน่งนั้นอยู่วันยังค่ำ หนานกงฉีสิวไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองต่อสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเลยสักนิด เสด็จพ่อเคยกล่าวไว้ตั้งนานแล้ว ว่าต้องเป็นผู้มีความสามารถถึงจะได้ตำแหน่งนั้น อีกอย่างข้าที่เป็นเช่นนี้จะเอาสิ่งใดไปสู้กับเจ้า หนานกงฉีโม่จ้องหน้าอีกฝ่ายพลางนึกในใจว่า เขาช่างเป็นคนที่พอใจอะไรง่ายเสียจริงๆ ทำราวกับไม่แยแสสิ่งใดเลย ชายหนุ่มหลุบตาลงต่ำ หวังใช้ขนตางอนยาวปกปิดความรู้สึกลึกล้ำเอาไว้ พวกเขาไม่ได้พูดสิ่งใดอีกจนกระทั่งเดินมาถึงตำหนักฉินเจิ้ง ฝูไห่กงกงเห็นว่าองค์หญิงน้อยกำลังหลับไหล ก็รีบเข้าไปรายงานฝ่าบาท ผ่านไปไม่นานเขาก็กลับออกมาพร้อมรอยยิ้ม องค์ชายใหญ่ องค์ชายรอง ฝ่าบาททรงมีรับสั่งให้พวกท่านเข้าไปข้างในก่อนพะยะค่ะ หนานกงฉีสิวพยักหน้า รบกวนฝูไห่กงกงแล้ว พูดจบองครักษ์ข้างๆก็เข็นองค์ชายใหญ่เข้าไปในห้องโถงใหญ่ ภายในห้องโถงใหญ่ของตำหนักฉินเจิ้ง หนานกงสีหยวนกำลังอ่านพระราชสารจากเมืองชายแดน นอกจากนั้นยังมีแม่ทัพน้อยเสี่ย ขุนนางบูจำนวนหนึ่ง และขุนนางชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองนั่งอยู่ด้านล่าง ถวายพระพรองค์ชายใหญ่และองค์ชายรองพะยะค่ะ เมื่อเห็นคนทั้งสองเดินเข้ามา เหล่าขุนนางก็ยืนขึ้นทักทาย หนานกงฉีโม่พยักหน้า ขณะที่สายตายังหยุดอยู่ที่บุรุษผู้ที่เขาจับจ้องตั้งแต่ก้าวเข้ามา หนานกงฉีสิว ลูกถวายพระพรเสด็จพ่อพะยะค่ะ หนานกงฉีโม่ ลูกถวายพระพรเสด็จพ่อพะยะค่ะ หนานกงสีหยอนวางพระราชสารจมือลงแล้วเงยหน้าขึ้น สายตาจับจ้องไปยังเจ้าก้อนแป้งที่อยู่บนหลังองค์ชายรอง องค์ชายรอง ส่งองค์หญิงน้อยให้กระหม่อมเถิดพะยะค่ะ ฝูไห่กงกงกำลังจะอุ้มองค์หญิงน้อยเข้าไปในห้องโถงด้านใน กลับต้องชะงักเพราะดวงตาหลายคู่กำลังจ้องมองมา ฝูไห่กงกงได้แต่คิดว่าจะทำอย่างไรดีอืมความกดดันเข้าปกคลุมทั่วทั้งร่างกายเขาแล้ว เขาหันไปทางองค์เหนือหัวพร้อมสีหน้าแข็งทื่อ ฝ่าบาท ต้องพาไปที่ห้องโถงด้านข้างหรือไม่ อยู่ดีๆ สมองก็ไม่ทำงาน หนานกงสีหยวนเอ่ยเสียงเรียบ พาไปที่ห้องโถงด้านใน ฝูไห่กงกงรับบัญชาและรีบพาองค์หญิงน้อยในอ้อมแขนเข้าไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนรู้ทุกคนเห็น ตุ แต่ยามนี้พวกเขาไม่รู้ว่าควรแสดงสีหน้าอย่างไร และไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกด้วยคำใด โดยเฉพาะหนานกงฉีสิวและหนานกงฉีโม่ที่ตกใจจนสติหลุดออกจากร่างอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ว่าหองเต้กลับทำเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ซ้ำยังสั่งให้คนจัดที่นั่งให้หนานกงฉีโม่ด้วยเสียงเรียบ เจ้าสองคนก็อยู่ฟังด้วยกันเถอะ โอรสทั้งสองถือว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ยังไม่ได้ตกแต่งพระชายา พวกเขาจึงยังไม่ได้ออกจากวังไปสร้างจวนเป็นของตนเอง หนานกงสีหยวนจึงเตรียมการให้โอรสทั้งสองออกไปอยู่ข้างนอกภายในปีนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะแต่งพระชายาหรือไม่ก็ตาม องค์ชายที่โตพอแล้ว หากยังอยู่ในวังต่อไปมันจะไม่ดีต่อตัวพวกเขาเอง พอออกไปแล้วก็จะให้พวกเขาเข้าประชุมขุนนางด้วย องค์ชายใหญ่และองค์ชายรองได้แต่มองหน้ากัน ทว่าก็ยอมนั่งลงอย่างเชื่อฟัง หนานกงสีหยวนเคาะเนี้ยงลงบนโต๊ะ แม่ทัพน้อยเสียรายงานสถานการณ์ทางฝั่งของเจ้ามา เสียสวยอัน ตามรายงานจากเมืองชายแดน เมื่อเดือนที่แล้วพวกเซียงหนูเริ่มโจมตีหมู่บ้านและตำบลรอบๆเมืองชายแดน ชาวบ้านหลายหมู่บ้านถูกสังหารจนหมด ครึ่งเดือนก่อนกองทัพเซียงหนูบุกรุกเมืองยุ่นฉึง แต่ว่ารบกันไม่ถึงสามวันกองกำลังทั้งหมดก็ถอยทัพทัน หลังจากอธิบายสถานการณ์ของเมืองชายแดนเสร็จ หนานกงสีหยวนก็กวาดตามองผู้คนที่อยู่ในห้องโถง ทุกท่านคิดเห็นอย่างไร เหตุใดพวกเซียงหนูถึงถอยทัพกระทันหันเช่นนั้น ขุนนางบูบางองค์เอ่ยขึ้น กระหม่อมคิดว่าพวกคนเถื่อนเซียงหนูหวาดกลัวพวกเรา ฝ่าบาททรงปรีชาหน้าเกรงขาม พวกมันต้องชั่งใจหากจะรบกับเรา ไม่ใช่ว่าขุนนางผู้นี้คิดจะประจบสอพลอ เขาแค่ตอบไปอย่างที่ตนคิด แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเขาคลั่งไคล้หนานกงสีหยวนมากทีเดียว ทว่าเสี่ยสวยอันก็เอ่ยทักท้วงว่า แต่กระหม่อมไม่คิดเช่นนั้น พวกเซียงหนูรู้จักกินแต่ไม่รู้จักฆ่า หากพวกมันกลัวจริงคงไม่มาโจมตีเมืองชายแดนเช่นนี้